iPhone โดนปิดเครื่องก็สามารถค้นหา iPhone ได้ มีวิธีการตั้งค่ายังไง ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆลองกดปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตว่ามีข้อความตรงนี้ขึ้นแจ้งเตือนหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีข้อความเด้งขึ้นมา ให้ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าครับ จากนั้นให้กดไปที่ Apple ไอ ดี นะครับ ให้มาเลือกค้นหาของฉันครับ ให้เลือกค้นหา iPhone ของฉันครับ จากนั้นให้มาเปิดเครือข่ายค้นหาของฉันครับ ต่อมาให้เพื่อนๆลองปิดเครื่องดูอีกครั้งนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนค้นหา iPhone ได้หลังปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ iPhone โดนปิดเครื่องก็สามารถค้นหา iPhone ได้ มีวิธีการตั้งค่ายังไง ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆลองกดปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตว่ามีข้อความตรงนี้ขึ้นแจ้งเตือนหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีข้อความเด้งขึ้นมา ให้ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าครับ จากนั้นให้กดไปที่ Apple ไอ ดี นะครับ ให้มาเลือกค้นหาของฉันครับ ให้เลือกค้นหา iPhone ของฉันครับ จากนั้นให้มาเปิดเครือข่ายค้นหาของฉันครับ ต่อมาให้เพื่อนๆลองปิดเครื่องดูอีกครั้งนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนค้นหา iPhone ได้หลังปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ iPhone โดนปิดเครื่องก็สามารถค้นหา iPhone ได้ มีวิธีการตั้งค่ายังไง ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆลองกดปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตว่ามีข้อความตรงนี้ขึ้นแจ้งเตือนหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีข้อความเด้งขึ้นมา ให้ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าครับ จากนั้นให้กดไปที่ Apple ไอ ดี นะครับ ให้มาเลือกค้นหาของฉันครับ ให้เลือกค้นหา iPhone ของฉันครับ จากนั้นให้มาเปิดเครือข่ายค้นหาของฉันครับ ต่อมาให้เพื่อนๆลองปิดเครื่องดูอีกครั้งนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนค้นหา iPhone ได้หลังปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ